ับสบายดีพี่นะ้องสบายดีและสวัสดีนะวันนี้สิพาเอฟซีทุทานนะมาเดินตลาดยามแรกเนาะวันนี้เป็นวันที่สิบาตุลามนะคมเนาะกินนี่อัดไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะตอนมากดเงินแต่ว่าภาพวิดีโอมีปัญหาเนาะต้องขออาภัยพี่นอ้องเืีอใจจริงๆเนาะอัพลงไป YouTube แล้วแหละเขาไปเช็คเบิงแหละภาพมันเป็นมัมมัมมัมมวเนาะคลิปนี้ก็เลยได้อัดใหม่ แต่ก็เลยมาเปิดคลิปดูอ่าขางถนนนั่นนี่เนาะเดสิเด,ส,เดสิพาเอฟซีไปเดินตลาดน้ำมาเนี่ยหลายเดือนเนาะหลายเดือนเนี่ยทีโบโบได้เดิน,เน,ดเดนตลาดอยู่สะวันนาเขตเนาะเพราะว่าส่วงก่อนนี่ไปอยู่นครหล,ลวงเนาะทเที่ยวทเที่ยวไปทเที่ยวมา ตอนนี้เป็นยามแรงๆหามงปลายสีเขา่าหกมองอะพี่เนอะรถกับสีไลยแน่บอนจอดรถบนซิมี่จอดทั้งหนาแน่ทั้งหลังแน่เนาะเบิร์กโบซิมาเบิง่งทางเขาทางนี้แต่ก่อนบนซิมี่ทางเขาโอเดนะ่น มีทางขับหน่อยๆนั่น,นเลยได้สื่อไปกักตุนหลายพี่น้องเพราะว่าอยู่คนเดียวเนะซิมาพาพี่น้องมาเลาะล้วกันสื่ออาหารแนวกินซุกยำมือแรงเนาะนี่จะเป็นหน้าตลาดเดี๋ยวจิขออนุญาตใส่ภาพ ศูนย์จุดฐาด้วยพี่น้องเพื่อมุมที่จะกว้างขึ้นเบิ่งว่าจะเป็นอะไรโอศูนย์จุดทอกเนาะประมาณเนี้ยศูนย์จุดทกเป็นได้พี่น้องภาพยังชัดเจนอยู่ปะอ,อึ้นเข่าทั้งนี้ ตลาดสามกีไซเป็นตลาดแพงเข้ามากกระสิบกับมกขวยเลยกำลังสีสุกเอ้ยหัวยังหญ่นี่บานไปน้องเอินมาอย่ังนั้นี่ย เดือยเออชื่อและหมอกเดือยเนาะแม่นว่าเอิญคือกันนวลเนาะกดใหญ่มากปวหนวยใหญ่เนาะเขาต้มคนน้องม็อหมคนองไบะหมี่ทีอคนน้องไข่บอกมื่อ oh, hình nào kín là pha đặc nè, đi, bưng nào bên nào kín liền, bát đom kho nôm, bò mì, Khá bên khai đây, à เออท้องไปไหนบักซ้อนท้งไงนะได้ละกินคือเด็กหน่อยมาเนี่ยเป็นตาแสบบริจาคใจในเครื่องเราบาิจาคใจสิบปันกีบขอบใจเด้อ วายิบะสื่อหลายมาเห็นแตนแนวไปตะกินกล้องเขได้ไหมกล้องซ้มซิบาซ้ำซิผา้ได้ล่ได้ยอมีกบได้ต่อเลยต้องสื่อเนาะวาหยอกตั้งตั้งใจสิะสื่ออยตัวได้เพบ่เฟตตัวนี้บอเยตัวนี้เกบ่เล่ะืออ อ้าวนี่ยก็ได้อ่าไก่ได้เนาะไก่หรือเป็ดไก่ไก่อบทรงเครื่องอืมได้สองอย่างละสามสิบห้า สิบตกใจเพิ่นรุดหายหาพันเนาะเป็นสามสิบพันเจ็ดมากล้วยอีกเลยกล้ว,วยลายโอ้ยกำเงินปันเด็กหน่อยเลยกล้วยปิ้งขนมไข่หงอันนี้เป็นกับข้าวกล่อง Ừ, จะคล้องเราไปซ้ายแหละบ๊วบแมนจะคล้องกับายได้นะกินยังหี่น้อาไข่เจออียวปะเอาอันไข่เจออียวก่องนึน่งสิบพันปะเอาตัวนี้น้ำสะก่องนึง่งจะได้เป็นซาวพอใจง่าย สิบเดืเมื่อไงแล้วสิบเดือนหยางเมื่อฮะตกใจจะไม่คิดผู้เดียวเครับหลายๆทุกคนนะแต่ว่าไปเลาะเบิ่งกันเป็นเครื่องปลาก่อนเนาะอีกฝากหนึ่งสิอมีเครื่องปลาเครื่องเพคนเอามาจากเขตนอกมาขายในเมืองคับนะ ว่าแล้วไม่เห็นหอยคอยมาจะเข็ดหน่อแต่ว่าห้ามพมีแม่ครัวมาเข็ดขินหายนะแต่จะเบิง่งแต่จะถ่ายเพราะว่าเขาด้แนวสำเร็จลูกอัน,นจะเป็นครบมาเป็นขราซามเลยนี่จะเป็นเอียน ใช่ด้วยห่อไงโซนป่าทางนี้ทางนี้ก็จะเป็นผสมหมักสมมอทางนี้จะเป็นแมงกิลอแมงแค้งแมงแค้งใช่หรือ่แมงแคงแมงแค้ง เสกเลยฮะคือสีหอมนะอเนาะต้อ,อ,องสุสกจะมาทำเลยอันนี้จะเป็นอัวอัวหวาน สายพี่ล้งเป็นยำม,มือแรงเนาะผู้คนกำลังมาจับจ่ายใส่ลายมาทางไหนขามาเหเนกบอีกเมืองซีกขอหูเป็นกบนากบธรรมศาสตร์ี่น้อาถ้ากบเหลี่ยงจะเป็นซีันเมืองเหลี่ยงตาหน้าจะเป็นเขียน จะเป็นโซนเคียงแกงกบอีกก็เทศกาลกบกบลายแห่งโซนนายเนาะน่นนอยู่นายกินนายอยู่นายกินแบบบานๆแต่ว่าห้านี้สิบด้อัน เนวกินแบบบ้านๆเพราะว่าเขาอ,อ,อยู่คนเดียวสีได้ออกเด้อพี่นอ้องยางรัดออกแก้วในเนาะในในกลางๆลาตลาดปิดผค,ค้ายเครื่องเสือผ้า เริ่มเก็บกันแน่แล้วเพราะว่าคำได้เอาพี่นนองมหันต์ลดเลยคือว่าคลิปเดินตลาดคลิปนี้แตบเลี้ยวแห้งนะเนาะเลี้ยวแบบบริตตัดบริตอเลยนะวัดไปอยู่60บพันกะีบทะยังอยู่แสนสี่สิบพันพอเอากดเงินมาแต่ตู่สองแสนกีบเนาะไปซื้อกินขาบใหม่ ต้องใส่ใจแบบประหยัดเนาะยู่เนี่ยอันนี้จะเป็นขวามีซิฟทันกีบนะอันนี้จะเป็นอบไก่ทรงเครื่องเนาะในขาบอันนี้จะเป็นเขากองกอ 30, 40, 40, 40, 3, งซิฟทันกีบเพอสื่อสามสิบสี่สิบสี่สิบสามสี่สือบอลลอยสื่อกับสามสิบสี่สิบ สี่หาหกหกสิบไอ, 1, 2, 1, 4, อนะ้ท่อนเรือแสนสี่จุดสองเนาะตกเกะไปเนาะเมื่อหาเมื่อหาบอลกินเข่าวมาเนานะโอ้ขึ้นรถมาบนบริษัทขำเลยพี่น้องบว์โบว์บเดทไทเด้ออยู่อยู่เทิงรถนี่เนาะโบว์จะบบได้โโถ่ายคลิปพวามมุกเกี้เนี่ยโบวถ่ายอ่าสาตาร์ดดทรถตั้งกล้องไว้หนา้หารถเดทไทเลยรู้สึกว่าสัญญาณภาพมันสิเป็นแบบเป็นแบบนิ่มๆดนิแบบ ยี่คือมันมีแนวรบกวนนี้สักอย่างซึ่งโบโก็ยังโบุกหัสาเหตุเนาะหรือจะเกิดจากการที่อ่โบโอัพคลิปบเกิดจากสัญญาณเน็ตกับโบเหนี่ยใจเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สิลองอัพใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้เด้อที่โบโพามาเดินตลาดเนาะมาสิบเครื่องเล็กๆนหน่อยๆกะถ้าผิดพลาดประการใดหรือว่าบบถือใจพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทันได้กะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนาะเพราะว่าย้ำภาพว่าขีโบโบจะเป็นแบบเรียวๆแห้งหรือขีบเลยเนาะ เอาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสิขอจบคลิปไปสนิทเนาะกับสบายดีแหละสวัสดีพี่น้องไปเจอกันที่ต่อไปเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแช่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจใหนะ้โบเนี่ย